จังหวัดหนองคายได้มีคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อเรื่อง ข้อกำหนดการปฏิบัติตามมาตรการสำคัญ เพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามที่ครม.มีมติรับทราบ ผลการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มาตรการผ่อนคลายปรับระดับพื้นที่ทั่วราชอาณาจักร เพื่อลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคม ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดดังนี้ เข้มงวดควบคุมการลักลอบเข้าประเทศ การเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว หากพบเห็นให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด คัดกรองบุคคลและรถขนส่งตามแนวชายแดน ให้มีจุดรับส่ง ระยะเวลาเป็นไปตามที่กำหนด ตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ประชาชนที่เดินทางเข้ามาจังหวัดหนองคาย จากพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สี่ จังหวัดคือ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบเอ็ด จังหวัดคือ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตรัง นครปฐม ปัตตานี เพชรบุรี สงขลา สมุทรสาคร สระบุรี ยะลา นราธิวาส ต้องรายงานตัวกับผู้นำชุมชนหรืออสม และต้องกักกันตัวที่บ้านหรือในที่พักอย่างเคร่งครัดและเข้มข้น เป็นเวลา สิบสี่ วัน ทั้งนี้ต้องแยกห้องพักห้องสุขา อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัว ยกเว้นผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มาแล้ว สอง เข็ม และเกินเวลา สิบสี่ วันแล้วหรือมีผลตรวจโควิด สิบเก้า ว่าไม่พบเชื้อมาแสดง เข้มข้นดำเนินการตรวจตรากักกันตัวผู้ลักลอบเข้าประเทศ บริเวณด่านช่องทางธรรมชาติ และผู้สัมผัสผู้เกี่ยวข้อง ผู้สงสัยจะติดเชื้อ ต้องแจ้งข้อมูลกับพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อการคัดกรองคุมไว้สังเกต ตามเกณฑ์ที่กำหนด รวมทั้งการผลักดันกลับหรือดำเนินคดีอย่างเข้มงวด ห้ามจัดกิจกรรมต่างๆที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมากเกินกว่า ห้าสิบ คนซึ่งเป็นโอกาสสุ่มเสี่ยงของการติดและแพร่โรคโควิด สิบเก้า เว้นแต่การจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนมากกว่า ห้าสิบ คน แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย คน ให้ขออนุญาตจากนายอำเภอในท้องที่ หรือหน่วยงานราชการเป็นผู้จัด โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค เช่น ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ห้ามการชุมนุม ทำกิจกรรมมั่วสุมที่เป็นโอกาสเสี่ยงของการติดและแพร่โรค ร้านอาหารบริการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มได้แต่บริโภคที่ร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกา ร้านอาหารร้านจำหน่ายสุรา ขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้ แต่ยังคงห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ที่ร้าน ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า สถานประกอบการ เปิดให้บริการได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆ แต่จำกัดผู้ใช้บริการ งดกิจกรรมส่งเสริมการขาย การถ่ายทำภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์สามารถกระทำได้ แต่ต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่สบคกำหนด ให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาอนุญาตให้พนักงานเจ้าหน้าที่ในสังกัดที่มีประวัติเสี่ยงต่อการติดและแพร่สามารถปฏิบัติงานนอกที่ตั้งได้ ปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงเช่น สนามมวย สนามชนไก่ ซ้อมไก่ กัดปลา ผับ บาร์ คาราโอเกะ สนามกีฬาเปิดให้มีการออกกำลังกายได้ แต่ห้ามไม่ให้มีการดื่มเครื่องดื่ม รับประทานอาหารหรือกิจกรรมอื่นใดที่เข้าข่ายรวมกลุ่มกันสังสรรค์ ประชาชนทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี เมื่อออกจากที่พักติดต่อธุระสถานที่สาธารณะ และมาตรการข้อกำหนดที่ผู้ขนส่งสินค้าจากสปป.ลาวพึงปฏิบัติเพื่อการควบคุมสกัดกั้นไม่ให้มีการแพร่กระจายโรคในพื้นที่จังหวัดหนองคายได้ หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม มีความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท มาตรา ห้าสิบสอง ระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา ห้าสิบสี่ จำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจมีความผิดตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง